ก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผม whatdamaew ต่อไป ฮัส บุก
ขอเชือกได้ไหมอ่ะ
บุก อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ขอเชือกขอเชือก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋ออ๋อ
เนี่ย
ซ้ายซ้ายซ้ายเฮ้ยเดี๋ยวใช่เหรอเนี่ย
อ๋ออ๋อถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว อุ้ยอุ้ยไม่น่าใช่ไม่น่าใช่โอ้ยกอง แบนเดดของกูเอากูเอากูจับมือกันไว้และอย่ามองลงไปข้างล่าง อย่าพุ่งไปหาขอบเหวที่ไกลจากคุณจนเกินไป เพราะความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย ก็สามารถนำพาหายนะมาสู่คุณได้ ในเกม Peak เกมปีนเขาแสนสนุกกับตัวละครสีสวย คุณจะได้รับบทเป็นลูกเสือที่กำลังไปทัศนศึกษา แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เครื่องบินที่เราโดยสารไปดันตกไปที่เกาะแห่งหนึ่ง ซึ่งทางรอดเดียวนั่นก็คือ ขึ้นไปสู่จุดสูงสุดบนเกาะแห่งนี้ให้ได้ เกมนี้คุณจะเล่นคนเดียวหรือชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยก็ได้ แต่เอาจริงๆนะ เล่นกับเพื่อนสนุกกว่าเยอะ เอาละเราไปปีนเขากันไป โอ้ยสวัสดีครับอุ้ยตัวอย่างเฮ้ยมันมี
ใช่ครับ
motion ที่ปากด้วยเหรอ
อ่า
คือผมยังไม่ได้ลอง
โคตรเท่
test mod นะว่าตอนกดเชิญเป็นยังไง
อุ้ยทำไงอ่ะ
และอันนี้ผมลองเล่นบนวอลแคนด้วย
5 บาท
ขวา
คลิกขวาครับ
เฮ้ย5 <laughs> บาทขอหน่อย
มันมีสี่นิ้วเพื่อน
อ๋อมันมีสี่อ่ะ4 บาท
ก็เรื่องเล่าในวันนี้นะครับ
ครับเป็นไงครับ
เรื่องเดี๋ยวรอ น้องเอมาก่อน อันนี้พานเอครับพานเอเอนี่จะเป็นคนจากทางของคุณลาลาลิตฮะต้องบอกไว้ก่อนว่าพานเอนี่เขาเชี่ยวชาญในทางด้านการหาทางเกมหลักๆของเราเนี่ยคือหาทางขึ้นเขา
เราไม่หาทางขึ้นเขาได้ไหมอ่ะเราอยู่ข้างล่างแล้วเราสลิงขึ้นไปได้ไหมอ่ะ
ขึ้นไปถึงยอดเขา
แบบกระเช้าลอยฟ้า
มึงอยากจะมีชีวิตมึงอยากจะมีชีวิตไหม มึงอยากจะมีชีวิตไหม
ใจเย็นใจเย็นคุณจะทำอะไรคุณต้องใจเย็นก่อนนะครับ คุณต้องใจเย็นก่อน มันหัว ฮึบ อ๋อ มันก็จะเจ็บหน่อย
โอ้
บุ๊กโคตรทุเรศเลยท่า
มันเจ็บมันเจ็บ
อ๋อมันเจ็บหยุดเดี๋ยวนี้หยุด
คุณโน้ตอันนี้เพื่อนผมชื่อแมวนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ชื่อแมวเหรอ
ใช่ครับชื่อ
ชื่อแมว
ใช่ครับ
แมวครับ
จริงปะเนี่ย
จริงชื่อแมว
ชื่อเหมือน
ชื่อแมวจริง
จริง
คุณคุณชื่อเดียวกับแม่ผมเลยอะ
อ้าว
เอ้า ชื่อซ้ำกันแล้วไม่เป็นไรครับเรียกได้ไม่ถือได้อยู่
แม่
ไม่ใช่อย่างนั้นโนอุ้ยอุ้ยอุ้ยล่วงอุ้ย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 
มันดึงขึ้นมาได้มันดึงเพื่อนได้
เราอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
พ่อแท้ๆของกิฟก็คือ
อุ้ยอ๋อมันอย่างนี้เหรอ
ใช่
อ๋อเดี๋ยวนะขอใหม่ มันอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็
ป้าเอง
แล้วมันยังไงอ่ะ <laughs> มัน งงเอ๊ะขึ้นยังไงเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปล่อยปล่อยมึงปล่อยมือก่อน
ไม่ใช่
ไม่
ก็มึงบอกให้กูปล่อยมืออย่างนี้
ทำเป็นว่า
อ้าว
ซ้ายไปด้วยเอาให้มันเกาะขอบไปอะ
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ดึงขึ้นมา ไม่ดึงขึ้นมา
อ๋ออ๋อมันต้องปล่อยตัวปล่อยใจ
เออเกมเนี้ยยิ่งแก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรายังไม่รู้จักกันใช่ไหมพี่ชื่ออะไรครับ
เราชื่อแมว
อ๋อสวัสดีครับพี่แมว
สวัสดีครับนี่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเอครับผมเดี๋ยวเรียกว่าพานเอฮะอย่างที่พี่แจ็คบอก
อ๋อคุณเอพานเอโอ้
ครับผม
นายพานเข้าป่า
น้องเอ
จับมือครับจับมือจับมือ
เขาชื่อ
อ่ะจับมือจับมือ
เราเจอกันแล้วขอ
เขาชื่อ
จับมือจับมือ
จับมือ
จับมือ
เขาชื่อเหมือนแม่พี่เลย มีชื่อแบบ AKA ไหมอ่ะมีชื่อ
ที่นั้นได้ไหมแมว
AKA ไหม
What the แมว
แมวกูพูดที่ดีได้ไหมเพื่อน
กู ชื่อไหน
ชื่อชื่อจริงมึงอะ
กิดเหรอ
เออเออไอเฮียกิจก็ได้นะเออกิจก็ได้โอ้โอ้
เออ ได้ กิดก็ได้
ไอ้เชี่ยมึนหัววะ
อุ้ย backpack อุ้ย backpack
โอ้สวัสดีครับ
ยอดละ
อุ้ย luggage อุ้ยหยิบแม่งเลย
สวัสดีครับน้อง ไอ้คุณ
กินแล้วเหรอ
โอ้ยด่านเสียง
ยัง
อยากกิน
ไม่กินยังไม่กินยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
อยากกินครับอยากกินอยากกินอยากกิน
เรากินเล่นไม่ได้หรอครับ
พี่มาครับแล้วนี่ครับนี่ครับพี่ต้องถือเนี่ยฮะ
อันไหนอะมันคืออะไรอะ
มันคือคู่มือเด็กใหม่อ่ะคู่มือเด็กใหม่อ่ะ
อ๋อคู่มือเด็กใหม่เหรอโอ
ใช่ค้รับ
how to not die <laughs> วิธีจะไม่ตายเหรอเอ๊ะมันยังไงเนี่ยเอาเป็นว่าช่างมัน
คือก่อนที่เรา
tutorial อ่ะไม่ tutorial อ่ะไม่ต้องดูเราเล่นดีกว่าไปไป เอาละเตรียมตัวออกเดินทางได้
วันนี้เราเป็น แมวไม่มึงบูทแปลกๆแล้ววะ
ใช่เหรอ
กิจ
มึงจะเรียกกูว่าอะไรกันแน่อะ
ตะโกนลงมาว่าอยากมีชีวิต
กูไม่อยากมีชีวิตแล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ โอเค
ที่บ้านให้อภัยแล้วลงมาได้แล้วคุณฤทธิ์
คืน เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอันนี้มันมีหลอดเลือดไหมไม่เห็นมีหลอดเลือดเลย
มีครับถ้าเกิดว่าเราตกลงมาเราจะเจอ
อ่า
fall damage ครับ
โอ้ fall damage เลยเหรอโอ้
จริง จริงผมคือผู้สงสารจากโลกภายนอกครับ
เอ้ยไม่มีใครเอาอันนี้หรอมะพร้าวอ่ะ อร่อยนะ
กินเลยพี่กินเลยกินเลย
กินเลยเหรอไกลอะดิพี่ก็ต้องตีตั๋วรถ
เก็บไว้กิน
ไปนู่น
ด้วยก็ดี
โอเคพี่ผมป้อนเอง
มะพร้าวเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่มะพร้าวมันสามารถดับกระหายได้นะเป็นสิ่งที่
จับยัดปากกูซะแล้ว รองเท้าได้ยังไงอ่ะมันดับกระหายได้
มะพร้าว
ลองอ๋อตอนแรกกูได้ยินเป็นรองเท้า
แต่อันนั้นน่าจะดับกระหายมึงมากกว่าไอ้แมวนุ่นบอกว่าเดี๋ยวนี่วะเดี๋ยว
อ๋อ
เออคลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้ายเอาไปแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ยไปเดี๋ยวมาให้มาให้มาให้มัน
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
เอาใหม่เอาใหม่
เอาไว้โอเคโอ
ผมว่าก็
เอาใหม่
เคโอเคโอเครีซามิน่ารีซามิน่าโอเคโอเคมาแล้ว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 ผมมาแล้วโอ้
ไม่น่าใช่ตรงนี้วะ
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้นะทางนั้นอ่ะ
มันใช่ตรงนี้เหรอ
หมายถึงว่าไปได้
ไม่รู้
<laughs>
ฮึด
เฮ้ยให้ผมลองก่อนดีอย่าเพิ่งตามกันได้ปะ
เอาเราเชื่อมั่นคุณลิส
แล้ว
เราได้เราได้
เราเชื่อมั่นในคุณลิส
มันมาอ้วนกันอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ย
เอ้ยไปถึง
มานี่มานี่ จับอยู่จับไว้
จะ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวใช่เหรอเนี่ย
อุ้ยอุ้ยไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ทุกคนจะเบียดกัน
เฮ้ยได้ มันได้มันได้มันได้มัน
ทุกคนอย่าเบียดกัน
ได้เหรอพี่
ทุกคนอย่าเบียดกัน
มันเบียดพี่มัน
มัน
หมวกหมวก
ไม่ได้
มันได้มันกดชิปมาดิผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
มันได้ ได้ ไป
ซ้ายซ้ายเข้าไป
ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว
เข้าไป
พี่
เฮ้ย
ว่าเดี๋ยวฟักพี่เกมนี้มันมี
ได้ไง
มันได้เห
รูอย่างนี้
เฮ้ย
รอวะ
ได้เหรอ รู้กัน
โอเคขึ้นนะ
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
stamina มันเกือบหมดเลยนะ
อุ๊บ อุ้ยขอบคุณครับฮึบ
มาขึ้นมาเร็ว
ฮึบ ฮึบขึ้นมา
จับมือผมพี่จับมือผม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยดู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  อะ ฮึบ
ไปไป
ฮึบ หากอ้า
อะไรครับเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีครับไม่มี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 อะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นฮึบ ฮึบ
คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าของเกาะพิศวงหรือเปล่า
พี่
มาแล้วอึ๊บ thank you มากเพื่อนอ่ะ เออ
และจังหวะนี้ใครเปิดผมตามอ่ะ
หมายถึงเปิด
เฮ้ยมันไปไม่ได้มัน
ว่า
โอ้ยเอา
ไม่ถึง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 
นี่มาทางนี้ได้มาทางนี้ได้
โอ้ย ฮึบโอ้ยโอ้ยไม่ได้โอ้ยลื่นลื่น โอ้ยตรงนี้พักได้ตรงนี้พักได้ตรงนี้พักได้
อันนี้ นะครับ
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ มันคืออะไรเราแตะมันได้ไหมอ่ะ
อย่าโดนครับอย่าโดนอย่าโดน
อะไรนะ
ได้ครับได้
ไอ้กิจ
ลองก็ได้นะ
เดิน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 เหยียบได้เลยพี่
ไอ้กิจ
อุด
โอ้
โอ้โอ้
ออกมาออกมาออกมา
โอ้โอ้ออกไม่ได้โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวพาไปรู้จักทุกอย่างเลย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
เอาทักซ้ายก่อนเอาทักซ้ายก่อน
เรียบร้อย มาเร็วครับมาเฮ้ยไหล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 
ไหลเหล่าซ้าย
ตรงนี้เดินได้ตรงนี้เดินได้
ไอ้กิจ
หาว่าไงเพื่อน ไม่ชินเลยว่ะมึงเรียกชื่อเนี่ย
ไม่มีอะไรครับ คือ
แต่ถ้าได้ยินชื่อผมก็ไม่ชินเหมือนกันนะ
โอ้ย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 เกือบล่วง
เฮ้ย
เฮ้ย จับมือกูจับมือเออเฮ้ย
มันออกขวาไหมเหรอวะ
อ่ะโอ้ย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 เกือบ โอ้ยบุก
มันออกขวาไหมเหรอวะ
อันยองเขา เขาแทง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เกือบ
ร้องอะไรกันวะพี่
เอ้า เริ่มใหม่
ก่อนเลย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 ชิวชิวควันด้านบนไหม
โอเค โลนวูฟเหรอ
ควันด้านบนเนี่ยอันนี้จะเป็นยอดเขาครับผมเป็นยอดที่แบบว่าจุดที่มาตั้งแคมปิ้งจากด้านบนนะครับ
พี่แจ๊คครับมีทูบไหมครับถ้าคุณเจอรูปปั้นเนี่ยคุณต้องไหว้นะครับ
เราให้เรา
ไปปกปักรักษาเรา
โอเคว่าตามทุกคนสามุสามุเฮเดี๋ยวปั๊บปั๊บปั๊บเฮเดี๋ยวปั๊บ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 
ที่รูปปั้นแห่งนี้
อ้าวไม่ทันนะเดี๋ยวเอาไม่เอาไม่เอาไม่
ทูบนี้แปลกๆนะครับ
สามุสามุเฮเดี๋ยวปั๊บปั๊บปั๊บเฮเดี๋ยวปั๊บปั๊บปั๊บเฮเดี๋ยวปั๊บปั๊บปั๊บ เอ้า
ยะถา
อุ้ยทำอะไรอ่ะ
ระเบิดเลย
คุณรู้ไหมว่าเกาะแห่งนี้มีนักท่องเที่ยวแบบว่าลื่นล้มมานักต่อนักแล้ว
เฮ้ยคุณรู้ได้ไงอ่ะ
ฝนตกฝนตก
โอ้ยฝนตกลื่นลื่น
พอคุณพอลื่นมาก่อน
ลื่นลื่นโอ้ยลื่น
ไม่ไม่ตรงนี้พี่ตามมาตามมาแล้ว
ไหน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 อะไรอ่ะ
ผมยัดปากเลย
ใครนะ เอา
เอาคนสีส้มพี่สีส้ม
ไอ
สีส้มสีส้ม
ไอ้เราบอกกูนี่ กูก็ผิด
อะไรอะ จากจะ โดนคนอื่นแกล้งแม่แกล้งตัวเองก่อนเลยว่ะ
อ้อ
โอ้ยโอ้ย
เผ็ดมากพี่เผ็ดมาก
ผิดคนผิด พีด
อ้อ
อันนั้นเก็บไม่ได้มันเขียวมันเป็นสีพีคถ้ามันกินน่ะ
เฮ้ยอันนี้ ห้ามกินพี่อันนี้ห้ามกินอันนี้ห้ามกินสีเขียว
เอาไม่ได้เหรอ โอเค
ไม่ได้ไม่ได้มันยังไม่สุก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้ใครป้อนกูเมื่อกี้โอ้โอ้ ป้อนกูโอ้ใครมันป้อน
รอบนี้ทำไมมันเป็นบอระเพ็ดเยอะจังเลยอ่ะ
อุ้ยเคยกินเหรอบุ๊กบอระเพ็ดอะเคยสัมผัส
ใช่ อร่อยเอ้ยมันขมเว้ยแต่มันก็เฉยๆอ่ะ
มัน ขมจัดเลยนะบุ๊ก
อร่อยเหรอพี่
อุ้ย
กินได้
อร่อย
ไม่ใช่
กินได้
ไม่ได้นะพี่
กูไม่ใช่กูน็อตกูไม่อุ้ย
คือ ไม่เอะ คือกินได้
โอ้ กูโดนอะไรอ่ะนี่กูโดนอะไร
ติดผิดใช่ปะ
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ๋อ
ติดพิษอะ อะไรอะ
ติดผิดต้องกินพริกมันช่วย
ไม่ช่วย มันเผ็ดหยุด อยากรู้อะถ้าเรากระโดดลงไปนี่จะเกิดอะไรขึ้น
ไม่ต้องกระโดด
ฮะทำไมอะ
ขี้เกียจชุบ กูขี้เกียจชุบ
โอเคมีสองมืออะ เลือกจับเอา <laughs> มีสองมือ
เฮ้ยฝนตก
พอแล้ว
อ้ายมาดู ขึ้น โอ้ยเกือบ แล้วเอาแล้วใครเขาแพลงไปแล้ว <laughs> นอน เดินเหยียบละ อ๋อโอ้เอ๊ะ อ๋อเดี๋ยว ไปไหน <laughs> ไปไหน เฮ้ยมันลากกันอย่างนี้ได้ด้วยเหรอน่าสนใจเนี่ย
พี่เอาหัวมาหน่อย
เดี๋ยวเรามันน่าจะมีทางที่มันง่าย
โอ้
วงแตกวงแตกวงแตกวง
โอ้
โอ้ยวงแดง
แตกวงแตก
เอ้ยเราไม่มาขวานี้เหรอขวานี้เราค่อยขึ้นไปได้ไหมอะลองไหมลองไหม
ลองสิ
ฮัจ้า เอ้า
โอ้
เออโอเค
โอ้ฝนตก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 อยู่ก่อนพี่อยู่ก่อนอยู่ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวรอฝนหยุดก่อนรอฝนหยุดก่อน
โอเคอุ้ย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 อ้าวสวัสดี
สวัสดีครับพี่
หยุดหยุดลื่นโอ้ยโอเค
เฮ้ย ผมว่าดิคุณฤทธิ์ผมว่าได้นะน่ะตรงนั้นน่ะ
มา ฮึบ เฮ้ย
ครับ
ขึ้นได้โอเคมาคนต่อมา
มาครับมาผมรอจับอยู่
ฮึบหนึ่งสอง ฮึบ ไม่มีเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยเกือบโอ้โห มาบุ๊กเพื่อนคนสุดท้าย ฮึบเอ้ยเยี่ยมยอดโอ้ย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 กูเกือบล่วง
พักขวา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 อะไรแบบวะ
พักขวา
ใช่พักขวาได้
ทุกคนครับ
ครับ
ลาก่อน เฮ้ยโอ้โอเคโอเคได้อยู่โอ้เกือบ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ไอ้พูดว่าไงนะมึงบอกว่าลาก่อนอย่างนั้นเหรอ
<laughs> อะไรนะใครพูดลาก่อนไม่มีบุ๊กเพื่อนโอ้โหเอาแล้ว
เอ้
น้องเอ
เอา
ไม่นะเอ อุ้ยได้ไหม
เลื่อนพี่เลื่อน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 
อ๋อลื่น มาไหม <laughs> คือเราจะ
ผมว่าตรงนี้ถึงพี่เชื่อผมตามผมมาครับ
ยาก
ใช่ไหม
ได้ครับจ่า
ใช่พี่
ประสบการณ์ที่เราเดินป่ามากว่า50 กว่าปีอ่ะ
ถึงเราวะถึงใกล้เฮียแล้วพี่
เอาเฮ้ย
ไปครับได้เวลา
<laughs> มีอิสรภาพรออยู่
ไหว้เสียทีครับ
เฮ้ย
ไม่มีใครมาช่วยดึงสักคน
อะไรอ่ะ
เขาชื่นชมอะไรของเขาอยู่ก็ไม่รู้
ผมมี ผมเอามา
แม่ง
เราต้อง
มีคนช่วยอยู่คนเดียวให้ตายเถอะไป
พยายามไม่ตลอดนะพี่
เออหุยอะไรอ่ะหุย
มันมีแค่3อันอ่ะ
หุย
เฮ้ยอย่าไปเป่าเล่น
อย่าไปเป่าเล่นนะไอ้หนุ่ม
เอ้าทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นอันนี้
ไอ้หนุ่มนี่
เล่นยังไงอ่ะอันนี้ทำไงอ่ะน่าสนใจมากเลยอ่ะ
มันเอาไปบูทครับ
อุ้ย what อะไร what พวกเรากำลังสบายจังปบ what จ้าครับ จ้าลุกก่อนครับจ้า โอ้โห ไม่ใช่เวลามันนอนเล่นครับจ้าโห
แดดมันแรงครับแดดมันแรงฮะ
อ๋อแดดมันแรงนี่ตอนกลางคืนครับจ้า
อะไร แพ้แสงจันทร์ครับ
อ๋อแพ้แสงจันทร์อุ้ยอย่าบอกนะว่าจ่าจะกลายร่างเป็น ไม่ใช่ เยี่ยมเลย
โอ้ยโหแล้วมาที่หลบครับลงครับตามมาครับตามมา
โอ้ย
ตรงนี้
ไหนครับอาจารย์โอ้ยจ่าครับจ่าเฮียครับโอ้ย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 อ๋อนี่คืออุปสรรคแต่ละด่านเหรอครับเนี่ย
ใช่
ถูกต้องนะ
อุ้ยคุณบุ๊ก
ก่อนนี่มันเอาแน่นอนไม่ได้ครับอันตรายมากครับ
ใช่ครับ
ก็เหมือนชีวิตใช่ไหมครับผมที่เรามีขึ้นมีลงตลอดเวลา
ใช่
ถูกต้องครับผม
แต่รู้สึกว่าช่วงนี้เราจะลงเหวเลยนะบุ๊ก
คิดไปเองไงนะคิดไปเอง
อ๋อคิดไปเองคิดไปเอง
ผมรู้แล้วบุ๊กกี้เหมือนใคร
ฮะ ใช่เหรอ
มีทีนะเพื่อนที่แบบศีลเสมอกัน
อย่าออกไป
ลงหลุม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 โอ้โห
กลับมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าพากัน
เรากอดไหมกอดกันไหมกอด
เกาะไว้หาที่เกาะหาที่เกาะหาที่เกาะ
กอดกันกอดกันเดี๋ยวนี้
กอดกันกอดโอ้ยโอ้ยโอ้ยหนาวหนาว โอ้ยโอ้ย
ผม
โอ้ผมหนาว
เกาะอยู่
ผมหนาวครับจังเลยครับจ่า ครับผมหนาวครับ
โอเคครับ
โอเคครับไปได้ต่อไปได้ต่อ
ผมก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน
ผมก็เป็น
ชีวิตครับ
ผมก็กลัวเป็น
เฮ้ยบุ๊กมึงเล่นมุกนี้มาแล้วอ่ะมันต้องมีไอ้มุกอันนี้เว้ย ซุปเปอร์แมนคนใหม่ก็คือ เสนาหอย
เสนา
ไป ไป จ่าตรงนั้นไปได้แล้วครับจ่า
เอาทางนี้ดีกว่า
โอ้ยเรียบร้อย
มันไม่น่าได้นะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงผมว่าผมได้
เฮ้ย เอาว่ะอุ้ย
โอเคครับทุกคน
ไม่ดีเท่าไหร่
โอ้ยโอ้ย เกือบ นี่
เอถ้ามึงมองด้านล่างอ่ะถ้ามองด้านล่างทุกคนอ่ะมองอยู่
ฮึบฮึบอึดจ่าครับ
จับผมไว้จับผมไว้
จ่าจ่า
ตรงนี้
จ่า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 กูโอ้ยเกือบ
รู้สึกว่าหายใจลำบากว่ะ
ใช่จ่าระวังเพื่อนโอ้หนาวโอ้หนาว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 โอ้ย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 หนาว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 
ผมไม่เคยเห็นใครหนาวแล้วร้องอย่างนี้มาก่อนเลย
ฮัสบุ๊ก
ขอเชือกได้ไหมอ่ะ
โอ้ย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 เอ้าล่วงโอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ เอ้ากูตาย
ยังหรือลงอีก
ไอ้กิจไปไหนวะ
ไอ้กิจไปไหนวะ กูตาย
สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน
สวัสดีครับบุ๊ก
เรียบร้อยแล้วเหรอ
อ่ะตายได้ไงอ่ะ
ตรงนี้แล้วมาโอ้เอา
ทุกคนเพิ่งรู้กูตาย
ผีหลอก
โอ้ย สวัสดีครับทุกคนเฮ้ยมันติดสถานะวิญญาณด้วยอ่ะสวัสดีครับจ่าผมคิดถึงจ่ามากเลยครับจ่า
สวัสดีครับ
ครับผมคนไปตกไหนมาฮะ
อ๋ อลื่นแล้วก็ล่วงไปเลย
ไปไม่บอกไม่กล่าวนะครับ
โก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 
โอ้ว้าว จากร้อนสุดสู่เย็นสุด เอ้ยจากเย็นสุดสู่ร้อนสุดไม่ได้
นี่นั่นคือทาง นั่นคือจุดหมายเหรอ
อุ้ยไฟลุกครับทุกคน
โอ้ยไฟไหม้
มาครับทุกคนตามผมมา
โอ้ อุ้ยมันมีเชือกแห่งศักดิ์ศรีอยู่อ่ะเราอยากไปเชือกเราไม่อยากไปเชือกแห่งศักดิ์ศรีเหรอ
ทำไม
อย่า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 ได้เหรอไม่น่าได้นะไม่น่าได้คุณโนตไกลไป
เฮ้ยถึงอยู่บุ๊ก
แต่ร้อนร้อนทำไงก็ไม่รู้
ว้ายร้อน
โอ้ยร้อนร้อนร้อนเอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวแล้วจ่ากูไปนู่นแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ร้อน
ของจริงแอปเหรอ
โอ้ย
น้องเอ
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเกือบ
ทุกคนรับนะรับนะรับ
ไม่ไงโยนอย่า
ไม่อย่า
ไม่
โยน
อย่าอย่าอย่าโยนอย่าโยนอย่าโยน
โอ้โหลงลาวา
อย่าโยน
ใจเย็นๆค่อยๆคุยกันอย่าโยนเลยพี่โอ้โหเราอยู่ตรงนี้เองเดี๋ยวก็ไปหาแล้ว
เรียบร้อย
ไหนใคร
ไข่ดาว
เฮ้ยโอ้ยร้อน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 โอ้ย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 
ไหนไข่ดาวโอ๊ยโอ๊ยเอ้าทำไมกูตกเครื่องบินแล้วกูต้องมาทำอะไรแบบนี้วะ
ร้อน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 โอ้ ยเกือบ
ทำไมเราไม่ใช้ชีวิตกันอยู่ที่ทะเล
จริง
ไม่รู้ค่ะ
กลับบ้าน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 
เอา
คือผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นด้วยซ้ำอ่ะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
มันเผาครับมันเผามันร้อน
เกิดอะไรขึ้นวะ เราต้องไปไหนวะ
เราต้องมานี่เราจะขึ้นไปทำไมแล้ว
มึงเห็นกูเปล่า
เรามาผิดปะ
เราต้องไปเขานู้นต่างหาก
เขานู้นขึ้นไปทำไม
อ๋อ
ไหนตอกไม่มี
บ้านแดงโอ้ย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 ร้อน
ไหนตอกมันไม่มี
โอ้ยไฟไฟไฟ
เดี๋ยว จับโอ้ยเกือบ
ครับมาครับ
โอ้ยโอ้ยร้อน ร้อนโอ้ย โอ้ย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 
อุ้ยมันรู้ได้ด้วยเหรออีโคตรเท่เลย
มันรู้ได้เหรอยังไงอะ
ลูกโซ่ลูกโซ่
เออ
กระโดดจับ
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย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 เกือบอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยมันจะถึงแล้วมันจะถึงแล้วทุกคนมันถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วจะถึงแล้ว โอ้ย จะอุ้ย
ไปหาน้องเอดีกว่า
ร้อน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 
โอ้ย ร้อนร้อนร้อน
ร้อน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 ขึ้นขึ้นขึ้นร้อน
มาทางผมดีกว่านะ
เฮบเฮบช่วยด้วยช่วยด้วย
ใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้มันไปไม่ได้ว่ะ
โอ้ยโอ้ยร้อนร้อน
กลับมานี่กลับมา
ได้
ร้อน
อยู่
โอ้รี stamina ก่อนโอเคโอเค ขึ้นมาก่อนโอ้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 โอเคโอเคตรงนี้ตรงนี้
ทุกคน ดีครับ
ไปแล้ว
มาแล้วเพื่อน
เองมานี่เพื่อน
โอ้รับกูที
ดีครับดีครับน้องส้มสวัสดีครั
โอ้
บ
บุก
ว่าไงครับเพื่อน
เฮลเฮลเฮล
มันไม่ยากไอ้หนุ่มมึงแค่ปีนขึ้นมาเองเฮ้ย
คือ
คนดันท้ายแล้วทุกคนเลยผ่านแล้ว
โอ้ยจะผ่านแล้วว้าว
The
The
กูถามจริงนะถ้าเกิดว่ากู
kill
Kind
เจอ
the kill
กล่องกระเป๋าเดินทางในนี้กูถามจริงนะ drop ทำไมตัวนี้
เขาจะโดนโอ้โหอันนี้ต้อง อู้อันนี้โหดว่ะ
ดีครับผมมาเจอ
โอ้ยเกือบเลยโอ้ยเกือบ โอ้ย เกือบ บุกเฮ้ยซาฮาล
มันให้ของปีนเราเยอะเพราะแบบนี้
ฮัสซาล
ชิวชิวชิว
ฮัลลามัตปเต้ปะตู้ว่ะ
แล้วเราไปทางไหน
โอ้ยโอ้
เราจะไปเอา
ไม่รู้เหมือนกัน
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้ย
เอา
เกือบ
ข้างบนมันมีทางไปต่อพี่
เฮ้ยทำไมเพลงมันเล้าจังเลยอะเกิดอะไรขึ้น
ข้างบนมีทางไปต่อไหมคุณน็อต
ไม่มี
ลงมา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 
ไม่มี
อ้าวแล้วเราทำทำไมวะ
เราขึ้นมาทำไมนี่
โอ้แล้วเราไปทางไหน
ไปไปไป
ลืมปะ ลืมปะ อะไรวะน่ะแสบหูกูด้วย
ยังไม่ว่างเล่นทีม
ต้องไปทางเอต้องไปทางเอแล้วครับ
ที่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ
จะกินข้าวจะกินข้าว
ไม่ให้กินไม่ใช่เวลากินครับทหาร no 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 no
กองทัพเดินด้วยท้องเลย
อ๋อไปครับโพลิสฮึบ
เฮ้ยไปไหนไปไหนนะครับไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยบุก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 โอ้ยเกือบ อุ้ยเราถึงปากเราใกล้ถึงปากทางออกแล้วครับทุกคน
เรา
ผมว่าเราต้องรีบขึ้นก่อนที่เราจะหิวตาย
จริง
เฮ้ย
เอ้ยอะไรอะ ขวาขวาเฮ้ยขวานี้ได้ขวานี้ไปได้เออ อาซาฮุดาฮุดาฮุ
เสียงหัวเราะของคุณโน้ต
ต้องมีอะไรกินบ้างสิวะ
เฮ้ยกอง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 
โอ้ยกองกองไปไปแบนเดดของกูเอากูเอากู เอาหูอยากเร็ว ไม่เหลือเฮียเลยไว้เลยไม่เหลือ
ตรงนี้เหรอ
เอาแล้ว
จะต้องใช้ว่ะ
พี่แล้วตรงนี้หมดเหรอ
ใครท้องร้องเมื่อกี้
ใครลอง
เฮ้ย
เอ้า
น้องเอมันร้อน
ไม่ได้ เอไม่ได้
ตายแล้วเราเสียอ้าวกลับมา
เอไม่นะเอโอ้ยโอ้ยโอ้ย
กลับ
เกือบเกือบ
ต้องใช้ว่ะต้องใช้ว่ะต้องใช้ว่ะ
เออ ใช้ก็ใช้เร็วๆหิว โอ้โห
โอ้
ไปไหนอะ
มันจะถึงเหรอพี่
ไม่ได้ดีกว่า
ไอ้เหี้ย
ใช่เอ้ยได้เหรอ
มัน
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ไม่ถึง
ถึง
ได้ไอ้เหี้ยแล้วพี่
ไม่ได้นะพักไม่ได้พักไม่ได้ ถ้าใครไม่ไหวพักไม่ได้ใครไหว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย